Yasassino so puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Suṇātu
me bhante saṅgho, yo so saṅghena taṃ kiñci vinayenaṃ paṭhavippabhāsano abhivāso samāgato samāneyya esā ñatti. Na ถอด โมถอด พุทธถอด คันถอด คารายะ นะโมพุทธายะ มะอุ พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธกำจัด ธัมมกำจัด สังฆกำจัด ปาโสติเต กัตถมุโยกาเสติกาหิ นะถอด โมถอด พุทธถอด คันถอด คารายะ นะโมพุทธายะ มะอุ พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธกำจัด ธัมมกำจัด สังฆกำจัด ปาโสติเต กัตถมุโยกาเสติกาหิ นะถอด โมถอด พุทธถอด คันถอด คารายะ นะโมพุทธายะ มะอุ พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธกำจัด ธัมมกำจัด สังฆกำจัด ปาโสติเต กัตถมุโยกาเสติกาหิ
Svākkhāto
bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.